สวัสดีครับอยู่อาร์มแปดหลัก ชาเนล ครับวันนี้พามาดูแมคโครรถดำ เจ้าซานี่ครับ ใหม่ล่าสุดป้ายแดง สวยๆ รถนอนนา ว่าน่ะยันเอาเลยเลย โอ้ใจ เห็นอะไรเนาะ แต่คันสวยๆครับรถทีมงานนี้ โอ้หาแง่ไข่มดแดง แง่ไข่มดแดงกัน โอ้ย เฮ้ยมึงกันนะ โอ้ผู้ใดเนาะขับรถอยู่เนี่ย โอ้ วัยรุ่นจ้ะนะ โอ้สวัสดีครับผม
นี่ครับผม
โอ้
หลายมือเมื่อนครับผม
โอ้ บ่าวนอนหน้า
มานอนนา
<laughs> ยักเจียวแล้วมั้งเนี่ย
สามเดียว
โอ้ของแท้ รถแรงอยู่ข้างหลังดันเอาอย่างเดียวเตี่ยโอ้ตายตาย โอ้ย ถ่ายดูแมคโครครับทีมงาน ไปไป แต่งข้างยังดี สิทธิ์ยัง ใส่เนาะตะไคร้โอ้ ให้ตัวมาหาตะไคร้ไปหน่อย ดูแมคโครสักหน่อยครับเจ้าซานิ ตัวแรงตัวแรงมาแล้ว ให้ได้เนาะบัดนี้ ห้าวเบิ้ลรถน่ะ
เอาให้หน่อยวะเอาให้ไงเนี่ย เอออันนี้พ่อไปพ่อ
บอกให้พ่อ ให้หน่อยให้
เอาให้หน่อยอ่ะ
มีสองเจ้าเนี่ย
ว่าให้ได้แล้วเอาให้ติดคุกนี่ดีกว่า
เอาขึ้นมาเบิดได้เงินบ่
บอกเอาให้เดียว เอาอย่างนี้
ว่า
อย่างนี้บ่เบิด
ว่าต้องเอาให้ล้างคนเบิด
เอาให้ดีไหม
คนหลงให้ล้าง
ให้ล้างบ่ได้หรอกเอาให้ดีเนี่ยไม่เอาให้นะ
ไม่ให้นี่คือบ่ให้นี่
ให้เอาดีเอาเมิดนี่มันแปลกขึ้นเหรอด้วย เรารู้เลยว่าเอาเมิด
ก็ไม่ให้คุณตัวให้ล้างก่อนดิ
ให้หน่อยไหม
มันหน่อยก็ดิ มันหน่อยก็ดิแหลมด้วยนะ
ให้ได้หน่อยวะ ก็ให้ดีให้ได้หน่อย
ช่วยให้ได้หน่อย
ให้นี่ก็ให้นั่นไม่ให้นั่นให้หน่อย สายอยู่ให้ล้างก่อนสาย หน่อยอ่ะ
ทำไมญี่ปุ่นแล้ว
สายหน่อยให้ล้างแสดงว่าให้ล้าง
มันบนเขาบ้าง เขาไม่เรียนอ่ะ
เพลงดี
เรียนไปไหนไม่ได้เรียนผมไม่หันได้
เสียแฟ่
สองเดียวสองเดียว
เบิ่ง ยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก
ยังก่อน
ยกขึ้นอีก ให้แช่ให้ โอ้ ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกยกให้มันได้ดักเปิดไหมเออ แชะแชะ แชะแชะ
โอ้ยไม่มีคนขับเลย
ขับเองก็นะ
เออ
ใช่ไหม แจ้งไปให้กับไปตัว
ยังให้เราท่านเห็นเรียกเฮียนอยู่
แค่ออกแค่ออกโอ้เถาแก่ เถาแก่เลย
ไอ้แก่แท้
มาอวยวะเนี่ย
เฮ้ยบอกสมมาเอ้ย
มีวะมีวะ
แค่ดินก็ว่าเป็นไม่เนาะโอ้ ไหลอยู่หรอก
ซ้ำไว้ซ้ำไว้
เว้นบอกคำสูมันไปอ่ะ เนี่ยไปมอเลยเด้อเนี่ย ปีนเลยเด้อเนี่ย
ข้างทางอะ
เออ
ทางหน่อยฮะ
น้ำมันล่ะเขาเรียนกัน
<laughs> หน่อยก็นี่ก็แล่นเด้อ
อันเดียวเหยียบเลยตลอดเดียวเนาะเหยียบล้อเครื่องข้างหลังอ่ะ
เออ
ไปก็ไปเอาดินเลยเด้อ
เนี่ยเเนี่ยท่านหูยังหมองเนี่ย
พุ่นแล้วออกขวาไปพุ่นแล้ว โอ้โหเหม็นไหมเนี่ยเอา เปลี่ยนคนปิ่นลงหนีอยู่เด้อวะ ได้
เออเออเออ
หมดยัง
ไปก่อนไหม กินโง่ไป
เอาละ ไป ลอง ไอ้เท่าแก่แฟ่ครับเองเนี่ยโอ้
ครับ
ของแท้
พ่อมึงรู้เลยวะ
เบิ้งใส่เดี๋ยวว่าหัน เบิ้งไรเนี่ยจังได้ไปตกนี่เสีย ท่านชิน
อะไรเนาะ ได้เลย
ผมตัวนี้ได้ป่ะนะ
โอเค
ไปอย่าไปวัด ไอ้พาไปเที่ยว หามึงลงอ่ะ มีหมองลงมันเห็นหมองลงมันพูดเรียนเขาแม่งแค่ปีอยู่ละ
ก่อนว่าปีกักเนี่ย
จะบอกว่าอะไรว่า
อันนี้ยัง
พระตัว
บนไหม นี่เราไปล้างกันเป็น ล่มเหมือนอย่างไปล้างว่าน
ถอย
เจ้า
ถอยหน้าไหนลังเบิดล่ม
ฮะ
เบิ่งเงินครับเบิ่งเงินมันเป็นมีปัญหาว่าเขาคนขับเบิ่งเห็น
ปัญหาอะไร
มาลายอยู่ดิรถไหม โอ้ยมันจะบอกว่าอะไรบ่
ขึ้นนั่นเถอะ ขึ้นเหนือเถอะ
ไปลงยูทูบไปดูเดียวไปหารอนะ
โอ้เห็นยังไงบ่ ปกติหนึ่งคือยังข้างเนี่ย
เฮ้ย
ไปเอาไก่บ่แล้วนี่ว่าเป็นทาด้วยนะ แล้วน้ำมันเนี่ย
นี่นะครับโอ้ยเอาไปซื้อ
มันบ่ดำดอก กันได้ดำเท่าแก่แฟ่เนี่ยคนน่ะ
มีอย่างนั้นนี่เนาะ
ตายตายตาย ขี่น้ำดัก
โอ้ย วันพม่า
ห่วย
เหนืดเถอะ
โอ้ เรียนบ่ได้ดอก
จมแล้ว แมคโครค่าดันดากเงิน คิดว่า
ลูกน้องก็ปล่อยถิ่มแต่ว่า
ไป
ไอ้ดำดงอะ
รับเลย
ผู้ใด
ดำดง
มันไปสีเกตมันติ
จะได้สิไปได้ เนี่ยลมก็ยังบ่หัวเลยล่ะ มันปั๊มเต็มเลยล่ะ ปั๊มโดนว่ามื้อเช้า
โดนเติบเลย
เห็นว่าความร้อนมันเป็นอะไรเห็นบ่ ความร้อนรถ
เป่ากวาง เป่าหม้อน้ำบ่
เอาหม้อน้ำมันเพิ่นนะ
มันเป็นยังไง
เป่าหม้อน้ำนะ หม้อน้ำตัน
บ่ หม้อน้ำมันนั่นน้อย มันเป็นพลาสติก
เอ้า มันน้อยเต็มมื้อนี่
แม่น บ่คือของฮีโน่เลย เออ บ่คือของอันอีซู อีซูนี่ขี่ลงไป
กาวบอลลูน
เรื่องนั่นล่ะ
ธรรมดาเลยเขาติด
ผู้ใดสิมาขับเนี่ย
อันนี้ก็มันก็มาติดให้แม่เดียว
ติดเด้ อย่าไปดึงหัว ก็ติด ต้องหาคนมาขับซุ่ม เป็นเวียกเป็นงานบ่ล่ะ เบิ่งรถแล้ว
บ่ได้ล่ะ ว่าดำดงก็บ่มา
ดำ เอ้า มันคือบ่ขับ เศร้า มันคือเศร้าไปเสียคั่น